วิธีการสั่งซื้อ iPad iPhone ทางเว็บไซต์ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์จากเพจ iPhone iOS Thailand นะคะ วิธีการสั่งซื้อ iPad iPhone นะคะ ทางเว็บ apple.com ทำยังไง ลูกเพจหลายคนสอบถามเข้ามาจริงๆ เมย์เคยมีการทำคลิปไว้แล้วในตอนช่วง iPhone 12 นะคะ แต่ถามมาอีกก็ทำให้ดูใหม่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการไม่ยากเลยสำหรับวิธีการสั่งซื้อนะคะ เข้าไปที่ www.apple.com ค่ะ ถ้าเราจะสั่งซื้อ iPad เลือกไปที่ iPad ค่ะ เลือกรุ่นที่เราต้องการนะคะ สมมุติอันนี้เมย์จะสั่งซื้อ iPad mini ค่ะ กดไปที่ซื้อนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หน้าเว็บจะแสดงตัวเลือกต่างๆของ iPad mini รุ่นที่เราต้องการขึ้นมา อันดับแรกก็เลือกสีนะคะ เมย์เลือกสีม่วงค่ะ ความจุเมย์เลือก 256 จิกนะคะ 23,400 บาทค่ะ เลือกรุ่น Wi-Fi ใส่ความเป็นอุปกรณ์ของคุณนะคะ ก็คือการสลักชื่อนั่นเอง อันนี้เมย์เลือกไม่สลักนะคะ ก็จะมีตัวเลือกว่าให้เลือก Apple Pencil เพิ่ม ใส่ข้อความบน Apple Pencil ก็ได้นะคะ เลือกเคสเลือกอะไรเราเลื่อนไปนะคะ ว่าเราไม่ได้เพิ่มนะคะ Apple Care Plus ถ้าใครจะเพิ่มก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ด้านล่างจะเขียนว่าการจัดส่งเนี่ยระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ การรับสินค้าณตอนนี้นะคะ ก็คือยังไม่วางจำหน่ายจะไม่สามารถไปรับสินค้าได้นะคะ แต่ถ้า วางจำหน่ายโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะสามารถไปรับสินค้าที่ช็อปได้นะคะ หลังจากนั้นกดใส่ลงถุงเลยค่ะ ใส่ลงถุงแล้วนะคะ ก็จะมีแนะนำสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมเช่นแบบ AirPods พวกนี้นะคะ เราก็ถ้าไม่สนใจเราก็กดดูสินค้าในถุงค่ะ จะเป็นหน้าสรุปคำสั่งซื้อนะคะ ว่านี่คือรายการสินค้าที่อยู่ในถุงของคุณนะคะ ว่าเรามีสั่งอะไรไปบ้างนะคะ ก็สรุปรายการออกมานะคะ ถ้าตรวจสอบรายการเรียบร้อยนะคะ ก็กดที่ชำระเงินค่ะ สังเกตเหนือคำว่าชำระเงินนะคะ จะมีให้เลือกผ่อนได้ 10 เดือนดอกเบี้ย 0% คือเราก็เลือกได้นะคะ จะชำระเต็มหรือว่าจะผ่อนก็เลือกตามสะดวกเลยค่ะ กดชำระเงินค่ะ ถ้าสั่งซื้อนะคะใน iPhone ที่ คุณได้ทำการผูกบัญชีไปแล้วเนี่ย ก็จะขึ้น Apple ID ขึ้นมาให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะซิงค์หรือเปล่านะคะ หรือสามารถชำระเงินโดยไม่มีบัญชีก็ได้ค่ะ ให้กดดำเนินการต่อในฐานะผู้ที่ไม่มีบัญชีนะคะ จากนั้นจะให้เลือกนะคะว่าต้องการรับสินค้าด้วยวิธีใดก็เลือกว่าต้องการให้จัดส่งสินค้านะคะ หรือไปรับสินค้าด้วยตัวเอง อันนี้เมย์จะเลือกให้จัดส่งนะคะ หลังจากนั้นใส่รหัสไปรษณีย์เข้าไปเพื่อตรวจเช็คเบื้องต้นนะคะ ระยะเวลาการจัดซื้อก็จะระบุเบื้องต้นว่าประมาณ 3-4 สัปดาห์ วิธีการส่งมอบสินค้านะคะ ส่งสินค้าฟรี ถัดมานะคะ สิ่งที่ต้องไม่ลืมก็คือต้องมีการเซ็นชื่อรับสินค้านะคะ แล้วก็การส่งมอบมาตรฐานเนี่ยจะให้บริการระหว่าง 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดดำเนินต่อที่ที่อยู่สำหรับจัดส่งค่ะ เราก็จะใส่ชื่อนามสกุล ถนนอาคาร จังหวัดเขตอำเภอที่อยู่ของเรานะคะ แล้วก็ใส่อีเมล โทรศัพท์มือถือนะคะ กดดำเนินการต่อที่การชำระเงินค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะให้เราเลือกว่าคุณต้องการชำระเงินอย่างไรนะคะ โดยขั้นตอนการชำระเงินต่างๆเนี่ยก็เลือกตามที่สะดวกเลย เมื่อเราเลือกได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่รายละเอียดเข้าไปอย่างเช่น การใส่บัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตเนี่ยก็ใส่หมายเลขบัตรเครดิตเดบิต แล้วก็ใส่วันเดือนปีหมดอายุนะคะ ใส่หมายเลข CVV ค่ะ หรือเลือกการชำระเงินที่เคาน์เตอร์นะคะ ก็สามารถเลือกได้เป็น Tesco Lotus Pay Post Centpay Big C หรือว่า True Money หรือการโอนเงินผ่านตู้ ATM นะคะ ก็สามารถเลือก SCB กรุงไทย กรุงเทพ กสิกร กรุงศรี อันนี้ก็ได้เช่นกัน โดยเราสามารถพิมพ์ใบนำฝากไปที่ตู้ ATM ที่เราต้องการใช้บริการนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำไปที่ตู้ ATM แล้วก็กดชำระเงินได้เลยค่ะ หลังจากนั้นถ้าเราเลือกได้แล้วนะคะ ให้กดตรวจทานคำสั่งซื้อค่ะ ก็จะสรุปคำสั่งซื้อขึ้นมานะคะ ว่าพร้อมส่งคำสั่งซื้อ ให้เราตรวจดูว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี ก็ตรวจรุ่น ความจุ สีที่เราต้องการนะคะ รายละเอียดการจัดส่ง รายละเอียดชำระเงินนะคะ แล้วก็ยอดเงิน ทุกอย่างเรียบร้อยดี ก็กดส่งคำสั่งซื้อค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการสั่งซื้อนะคะ ผ่านทาง apple.com นะคะ อันนี้พอสั่งซื้อเสร็จสามารถเลือกได้ว่ารอรับที่บ้าน หรือว่าไปรับที่สาขาก็ได้นะคะ แต่จริงๆณสถานการณ์แบบนี้เมย์ว่ารอรับที่บ้านดีกว่าคือให้ส่งมาที่บ้านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งอย่าลืมกด Favorite Page ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกๆการอัปเดตค่ะ แล้วก็ iPhone iOS Thailand มี TikTok แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ